สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมก้องเอ็กซ์เคลียร์ครับ ส่วนนี่อาจารย์ธนกรครับชาใหม่ครับ
อ่า
ก็สืบเนื่องเนาะจากคลิปที่แล้วผมแนะนำว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่บริษัทเราจำหน่ายอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าเราไม่ได้เปิดเนื้อสารให้ดู
อ่าใช่ใช่ อ่า
วันนี้ก็เลยมาถ่ายทำคลิปกับอาจารย์ธนกร เราก็จะมาอธิบายถึงเนื้อสารแล้วก็จะมาเปิดเนื้อสารให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะ เริ่มต้นจากตัวแรกได้ไหมอาจารย์ เป็นตัวเอ่อเอ็กซ์ตร้าเคลียร์ก่อนไหม
อ่า เอ็กตาเคลียเนาะ
เอ็กซ์ตร้าเคลียร์ก่อน
อ่าเอ็กตาเคลียตัวนี้ก็น้ำสีเหลืองแต่จะอธิบายเพิ่มเติมว่าในเนี้ยมันมีอะไรมั่งและมันทำงานยังไง
ครับ ครับ ครับผม
นะซึ่งหลักๆเรารู้เรารู้กันอยู่แล้วว่าตัวเอ็กตาเคลียอ่ามันไปปรับค่า พี เอช แล้วก็
ครับ
ไปกระตุ้นการแตกราก เพราะว่าในตัวนี้จะมี triple phosphate เนาะ
ใช่
อ่ากระตุ้นการแตกรากก็จะมีสารกัดกร่อนอ่าพวกที่จะไปทำลายพวกผนังแคลเซียมที่อ่า
มันผนึกกัน
อ่ามันผนึกกัน
ครับ
อ่าพวกชั้นแคลเซียมที่หนาๆที่
ที่
มันอ่าที่มันจะแข็งตัวมันต้องดึงสารอาหารหรืออะไรต่างๆ เข้ามาเก็บไว้ในตัวมัน
อืม
ถูกไหม
ครับ
อ่าตัวนี้ก็จะมีตัวสารกัดกร่อนเข้ามาตัวหนึ่งแล้วที่ขาดไม่ได้อ่าตัวนี้สิ่งแล้วในตัวนี้ที่มันพิเศษเราจะใส่ตัวแคลเซียมลงมาด้วย
อืมแคลเซียมไอออน
อ่า
ของเราเป็นไอออนด้วย
ใช่เป็นไอออน
เป็นโมเลกุลขนาดเล็กที่แทรกซึมได้อย่างรวดเร็วเนาะเขาเรียก
อ่าใช่คือตัวแคลเซียมอ่ะเรารู้เรารู้หน้าที่กันอยู่แล้วแต่แคลเซียมของเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแคลเซียมที่บริสุทธิ์นะอ่าแคลเซียมหน้าที่ของเขาก็คือการแบ่งเซลล์
ครับ ครับ
ถูกไหมการสร้างเซลล์
ครับ
อ่ามันคือตัวเนี้ยมันจะไปสร้างความยืดหยุ่นให้แก่ผนังเซลล์อ่าแล้วก็ทำให้เซลล์แข็งแรงช่วยการติดผลการเข้าสีอ่าผิวพรรณของผลของกิ่งหรืออะไรมันจะสดใสอ่าหรือช่วยเร่งเซลล์หรือให้ต้นไม้เจริญเติบโต
อืม ครับ ครับ
นะก็มีมาให้ตัว
ครับ
อีกตัวหนึ่งคือแมกนีเซียม
มีแมกนีเซียมด้วย
มีแมกนีเซียมด้วย
แล้วหน้าที่ของเจ้าตัวแมกนีเซียมทำงานยังไงครับ
แมกนีเซียมอ่ะแมกนีเซียมมันก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งของคลอโรฟิลล์หน้าที่ของเขาก็คือจะไปช่วยสังเคราะห์กรดอะมิโนอ่าเราสังเกตง่ายๆถ้าขาดแมกนีเซียมโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนะช่วงหน้าฝนฝนตกอ่า
ครับ อืม อืม ครับ
แตกใบช่วงอากาศปิด
ครับ
เนี่ยเราเราจะมักเจอปัญหา
คือใบจะไม่ค่อยเขียวอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้อ่าใบจะไม่เขียว
อาจารย์ โอเค
ใบใหม่ออกมาปุ๊บมันก็จะเขียวเออมันมันก็จะเหลืองซีดอ่าเส้นใบเขียว
ครับ อืม ครับ
อ่าตัวนี้เราก็จะแถมตัวนี้มาให้ด้วยเพราะแมกนีเซียมนะเขาจะไปช่วยอ่าสังเคราะห์กรดอะมิโน
อืม ครับ
อย่างหนึ่งแหละอ่าทำให้ใบเขียวสร้างน้ำตาลไขมัน
ครับ ครับ ครับ
โอ้แล้วก็โปรตีนวิตามินอีกหลายตัว
ครับ
ตัวเนี้ยแล้วก็ยังสามารถเคลื่อนย้ายฟอสฟอรัส
เคลื่อนย้ายฟอสฟอรัส
อ่าเคลื่อนย้ายฟอสฟอรัสน่ะขึ้นมาเก็บไว้ในต้นได้อ่าตัวนี้เขาช่วยได้
อืม ครับ
และยังไม่พอ เรายังมีตัวพิเศษมาให้อีกตัว
มีตัวไหนอีกครับ
อ่าก็จะมี อ่าซิลิคอน
มีซิลิคอนด้วย
หรือที่เรารู้จักกันซิลิก้านั่นแหละ
ซิลิก้าซิลิคอนเนี่ยส่วนมากจะพบในในปุ๋ยเนาะเป็นปุ๋ยอินทรีย์แต่มีบาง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 สูตรผสมมาในปุ๋ยอินทรีย์บ้างนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าใช่หน้าที่ของเขาตัวเนี้ย เขาจะไปช่วยลดความเครียดของต้นไม้แล้วเขาจะไปอ่าปรับความสมดุล
ครับ ครับ
ค่าเป็นกรด ในระดับเซลล์
อืม ครับ
อ่าค่าเป็นกรดเนี่ยเช่นอาหารขึ้นไปเอ้ยกรดสูงไปตัวนี้ก็จะไปจัดการสร้างความสมดุล
อ๋อ
ให้เขา อ่าแล้วก็จะช่วยลดความเครียดการสูญเสียน้ำ
ก็ตัวนี้ก็ไปช่วยได้
อ่าพืชที่แบบ คือจะให้เขาทนต่อสภาพอากาศที่แห้งแล้ง
อ
อืม
ื ม
สร้างความสมดุลในต้น
ครับ
นะแล้วก็ อย่างหนึ่งที่สำคัญคือตัวนี้เขาจะดูดซับเอาเกลือ
อืม
หรือสารอาหารที่มีความเข้มอ่าความเข้มข้นสูงนะ
ครับ
เป็นพวกกลุ่มโพแทสเซียมอะไรที่มันเค็มจัดตัวนี้เขาจะช่วยดึงเก็บ เพื่ออ่ามันจะลดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือพวกใบไหม้นะ
อ๋อ
มันมันสามารถลดได้ แล้วมันอ่า
ครับ
ตัวเนี้ย มันก็จะไปช่วยให้ เซลล์แข็งแรงทำให้พืชน่ะทนทาน
อืม ต่อสภาพอากาศ
ต่อพวกแมลงต่อสภาพอากาศต่อแมลงศัตรูพืช
ครับ ครับ
แล้วยังอ่ามีความทนทานต่อพวกลาลาแป้ง
ลาแป้ง
อ่าพวกลาสนิมได้ระดับหนึ่ง
อืม ครับ
อ่าตัวนี้เราก็ใส่ให้มาครบ
ครบเลย
ครบ
อาจารย์ก็จะบอกว่า ไอตัวเอ็กตร้าเคลียร์เนี่ยขวดเดียวนะครับก็สามารถใช้งานได้หลากหลายแล้วก็มีสรรพคุณหลากหลาย
โอ้หลากหลาย สรรพคุณหลากหลาย
ในขวดเดียว
ใช่ขาดแมกนีเซียมในนี้ก็มี
อืมแล้วเราคลิปนี้เราจะแจ้งราคาไหมอาจารย์หรือว่าหรือว่าให้ให้ให้ทางอ่าคนที่สนใจโทรมาเอง
ก็ให้สอบถามเองดีกว่าครับ
ให้สอบถามเองดีกว่าเนาะ
อันนี้อันนี้เราเราแค่บอกไว้อ่าว่า
ได้
แล้วก็ของเราก็คือน้ำสีเหลือง
ครับ
อ่าเพราะว่าตัวนี้เราผลิตมาก็ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะ
ครับผม
อ่าตัวนี้ก็จัดให้ครบ ปรับค่า พี เอช กำจัดวงจรของเชื้อราที่อยู่ในดิน
อืม ครับ
อ่าอัตราการใช้ตัวนี้ถ้าฉีดอ่าถ้าเป็นไม้ยืนต้นก็จะคือประมาณห้าร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรแต่ถ้าจะฉีดขึ้นต้นมันก็จะอยู่ประมาณ
ครับ
สองร้อยถึงสามร้อยซีซี
ใช่
ฉีดต้นฉีดใบก็ผสมกับกลุ่มยาฆ่าแมลงแล้วก็ อ่าสารอาหาร
ฮอร์โมน ฮอร์โมนสารอาหารในช่วงนั้นๆ
อ่าฮอร์โมน ได้เลย
อืมนี่
อ่าตัวนี้ก็จะไปเสริมสร้าง
ครับ
ได้อ่า
อ่ะมาตัวที่สองอาจารย์
ตัวที่สองก็จะเป็น
เจ้าตัวไทยมอง
ไทมอง
วันนี้เราแกะมาให้ดูแล้วนะครับนี่ไทยมอง
อ่า ลักษณะ
จะเป็นแบบนี้
ลักษณะนะ
นะครับนี่จะเป็นแบบนี้
เป็นของดั้งเดิม
ใช่เป็นของดั้งเดิมเลย
อ่าเป็นของดั้งเดิม
นะครับที่บริษัทจำหน่ายมาค่อนข้างที่จะหลายปีมากๆนะครับ
ใช่ก็ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยตัวนี้
ก่อนอื่นก่อนที่จะถามว่าไทยมองเนี่ยมัน มันใช้เอ่อมันมีอะไรบ้างในตัวไทยมองเนี่ยผมก็อยากถามอาจารย์ว่าไทยมองเนี่ยเราใช้ในช่วงไหนของระยะของทุเรียนนะครับ
อ่าก็คือช่วงฟื้นฟูต้น
ช่วงฟื้นฟูต้น
อ่าช่วงฟื้นฟูต้นเท่านั้น
ครับ
อย่างทุเรียนเล็กอ่ะคือจะใช้ตัวเดียวเลยจนกว่าเราจะคือเราใช้ตัวเดียวยาวไปเลยจนกว่าต้นเขาจะโตพอที่จะ
ใช้ สะสมอาหารอืม
ดอกออกอ่า สามารถให้เราให้ลูกเราเราได้แหละเราถึงจะเปลี่ยน
ครับ อืม
ทุเรียนเล็กใช้ตั้งแต่ปลูกได้เลย
ใช่ก็มีหลายสวนมากๆนะที่ใช้เจ้าตัวไทยมองกับตัวเอ็กซ์ตร้าเคลียร์เนี่ยคือใช้สองอย่างทุเรียนเล็กเนาะใช้มายาวสามสี่ปีอย่างนี้
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
หลายสวนมากๆนะครับที่ใช้นะเจ้าตัวไทยมองนะ
ก็แค่นี้สองตัวนี้ก็คือจบแล้วอ่าส่วนยาฆ่าแมลงก็ไปหาเอา
อืม ใช่
อ่าส่วนปุ๋ยทางดินอยากให้ก็ถ้าเป็นทุเรียนเล็กก็จะแนะนำเป็นทางอินทรีย์เคมีอ่าจะจะดีกว่า
อ่า จะดีกว่านะครับแล้วอ่ามาเข้าเรื่องเลยเจ้าตัวไทยมองเนี่ยของเรามีอะไรยังไงบ้างอาจารย์ตัวนี้
อ่า โอ้ยหลักๆเลยก็จะมีพวกจิ๊บไว้ยืด
อืม
อืม
จิบเบอเรลลินที่เป็นอ่าฮอร์โมนพืชใช่ไหมครับจิบเบอเรลลิน
ใช่ก็จะเป็นจิ๊บ
ครับ
สองหลักก็คืออะมิโนบางอย่าง
บางอย่างที่พืชไม่สามารถสังเคราะห์ได้
อ่า ใช่
เรา
มันบอกเยอะไม่ได้เออมันมันมันเป็นความลับของบริษัท
ใช่มันเป็นอ่า ใช่มันเป็นความลับทางการค้าเนาะมันเป็นข้อมูลทางการค้าของบริษัทนะเราก็จะบอกเยอะไม่ได้ก็จะกักไว้หน่อยนะ
อ่ามันอ่าใช่ ใช่ถ้า
ก็จะบอกได้ประมาณเท่านี้
ถ้าเราบอกหมด ใครๆก็ทำได้สิ
อ่าใช่ใครๆก็ทำได้นะครับ
<laughs> อ่าแล้วให้ให้รู้ด้วยว่าหน้าที่ของเขาคือไว้ฟื้นฟูต้นกระชาก
เราเลย ใช่ กระชากยอดกระชากใบ
กระชากใบเออกระชากยอดกระชากใบทำให้ใบใหญ่ใบหนาใบเขียวใบมัน
นี่ ครับ
อ่า
ก็ที่เราพูดมาเดี๋ยวเราก็จะแนบรูปเข้าไปด้วยนะว่าแล้วว่าใช้แล้วเป็นยังไงเนาะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวเอ็กซ์ตร้าเคลียร์ตัวไทยมองที่เราพูดอยู่ตอนนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วตัวที่สาม
ตัวอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวสะสมอาหารนะตัวเสบียงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อาจารย์ ตัวสะสมอาหาร นี่เดี๋ยวรบกวนนี่ตรงนี้ครับ
อ่า
เป็นตัวเสบียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเราแกะมาให้ดูละนะครับ
ใช่
ในตัวเสบียงเนี่ยอ่า มันมีอะไรบ้างแล้วเราใช้ช่วงไหนครับ
อ่าช่วงนี้ก็คือหลังจากที่เราได้ใบ
ครับ
ใบที่เราจะทำลูกจะเป็นชุดใบที่หนึ่งเอ่อชุดใบที่สองหรือชุดใบที่สามหรือชุดใบที่เราอยากจะทำ
อืม ก็ส่วนมากพี่ๆชาวสวนก็จะใช้ถังพันลิตรเนาะ
อ่าทางผลิตก็ใช้สองร้อยนั่นแหละ
ใช้สองร้อยก็ได้
อืมใช้สองร้อยก็ได้คือคือสะสมเราเราไม่ได้เร่งรีบ
ใช่ ครับ
อ่าช่วงสะสม
อืมแล้วในตัวเจ้าเสบียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราหลักๆมันจะมีอะไรบ้างเราไม่ต้องบอกหมดมา
มันก็จะมีเอาหลักๆเลยมันก็จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตแหละ
อืมกลุ่มคาร์บอนคาร์โบไฮเดรต
อ่ากลุ่มคาร์บอนอ่ามันคือคือพืชอะช่วงสะสมเนี่ยมันมันต้องสร้างชั้นคาร์บอนชั้นแป้งไว้อยู่แล้วถูกไหม
ครับ ครับ
อ่าแต่ตัวนี้ของเราเนี่ยมันโมโมเลกุลมันเนี่ยจะละเอียด มันจะไม่เหมือนพวกปุ๋ยเกล็ดทั่วไปที่ละลายน้ำยาก
อืม ครับ
ของเราลงปุ๊บอะละลายได้เลยอ่า
ละลายเลยแล้วก็เอามือจุ่มไปจะเย็น
จะเย็นจะเย็นอ่า
จะรู้สึกเย็น นะครับแล้วก็ฉีดไปเนี่ยนะครับมันจะทำงานได้เลยก็คือไปเข้าไปสะสมตามข้อตามกิ่ง
ใช่ ใช่มันคือสามารถซึมเข้าไปได้เลย
นะครับ ใช่ คือจะเห็นผลไวแหละตอนนี้
ใช่เห็นผลเร็ว
คือฉีดไปเนี่ยไม่อู้งานคือทำงานเลยนะ
อ่ะใช่
เพราะว่าก็เป็นธาตุอาหารโมเลกุลเล็กอ่ะเขาเรียกเนาะกลุ่มคีเลตอะไรประมาณนั้น
ใช่อ่ามันอ่ามันมันละเอียดอ่ะมันมันละเอียด
ใช่ แล้วก็ส่วนตัวสุดท้าย
สุดท้ายดูเท่
นะครับ ตัวดูที่นะ
ตัวนี้ก็ จะเพิ่ม active เข้ามาเยอะหน่อย
อืม
ตัวนี้ คือให้ทำงานเร็วขึ้น นะ ตัวนี้ หลักๆเลยก็คือกลุ่มโปรตีนละ
ครับ
อ่าเพื่อขยาย สร้างเนื้ออ่าคือคือการเบ่งเนื้อเบ่งพูนั่นแหละนะที่ชาวสวนเราคุยกัน
ลูก ใช่ ครับ
คือสร้างเนื้อ
สร้างเนื้อสร้างแป้งให้เขานะครับในในในระยะที่แบบว่าลูกทุเรียนเนาะเป็นผลแล้วนะครับ
อืม อ่าใช่ อ่ะใช่
เป็นลูกแล้ว
ใช่
คือใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนลำไยเงาะมังคุดใช้ได้หมดเลย
ใช้ได้หมดเลยใช้ได้หมดเลยใช้ได้หมดทุกพืช
ใช้ได้หมดเลย พืชผลพืชผักใช้ได้หมดนะครับ
อ่าใช้ใช้ได้หมดใช้ได้หมด
ก็หลักๆก็จะมีแค่สี่ตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราเอาเอ็กซ์ตร้าเคลียร์มาวาง
ใช่อ่าอ่า
หลักๆก็จะมีสี่ตัวนี้นะถ้าใหม่
คือจริงๆแล้วพี่น้องที่อยู่ทางใต้หรือทางอะไร
ครับ
นะทุกพื้นที่ในประเทศไทยถ้าสนใจหรือใครเคย
ครับ
สั่งไปใช้แล้วอ่ะ
ครับ
คือทุกคนจะรู้ว่าเนื้อสารดั้งเดิมมันเป็นยังไง
ใช่
อ่าอันนี้คือ เราเราไม่ได้มีการ ปรับเปลี่ยนเนื้อสารแต่อย่างใดอันนี้คือของแท้ดั้งเดิม
อ่า คือของดั้งเดิมจากพี่ๆทางใต้เคยใช้นะ
อ่าใช่
เคยใช้แบบไหนก็เนื้อสารก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่
ยังอ่าใช่ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแค่ชื่อ
เปลี่ยนแค่ชื่อ
เท่าเท่านั้นเองนะครับ เปลี่ยนแค่ชื่อเท่านั้นเอง
อ่าเปลี่ยนแค่ชื่อ
นะครับ ก็ ในเขตจันทบุรีระยองตราดผมกับอาจารย์ธนากรก็ดูแลอยู่เนาะส่วนทางใต้เรายังไม่มีตัวแทนเลยใช่ไหมส่วนทางใต้เรายังไม่มีตัวแทนนะ
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
ยังไงอ่าถ้ามีโอกาสเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกัน
เราสองคนอาจจะได้ลงไปทางใต้นะ
อ่า
ถ้ามีโอกาสได้ไปเราจะไปแน่นอน เพราะว่าลูกค้าทางโน้นก็เยอะนะเยอะมากนะครับ
เยอะนะเยอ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 ะลูกค้าเราเยอะอ่าใช่ยะลาก็มี
ทางเบตงก็มีใช่ไหมอาจารย์ทางเบตง ไล่ตั้งแต่ระนองชุมพรไปเลยกระบี่มีหมดเลย
ภูเก็ตเออ มีหมดมีมีทุกพื้นที่มีทุกพื้นที่
นะครับ แต่ว่าเนื่องจากอาจารย์เขามีสวนนะทำสวน
เออก็เลย
ก็เลยยังไม่ว่างเท่าไหร่
ไม่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
ใช่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ
<laughs> ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
ก็ ก็ถ้ามีโอกาสเราอาจจะได้เจอกันได้ไปไปด้วยกันเนาะอาจารย์เนาะไปด้วยกัน
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าเราก็อยากไปส่งเสริมให้ความรู้ทางโน้นเนาะเกี่ยวกับการใช้สินค้าของเราแล้วหรือว่าเกี่ยวกับระยะการทำทุเรียนเนาะว่าว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าสภาพอากาศมันก็แตกต่างกันจากทางทาง
ใช่ อ่า ใช่ใช่
ภาคตะวันออกแล้วก็ทางภาคใต้เนาะอาจารย์
แต่ก็มีลูกค้าแถวยะลาก็แค่โทรปรึกษากันก็ประสบผลสำเร็จนะ
อ
อืมก็คือจะโทรปรึกษากันทุกระยะทุกระยะ
ื ม
อันนี้เราก็ให้คำปรึกษาได้นะคือ
ครับ
เราไม่จำกัดว่าจะใช้หรือไม่ใช้อันนี้ไม่เกี่ยวเราก็ยินดีให้คำปรึกษาอยู่แล้ว
คือเราไม่คิดตังค์แล้วมาปรึกษาเราไม่คิดตังค์นะครับ
อืมใช่ปรึกษาเราไม่คิดตังค์
ก็ปรึกษาได้ตลอดนะครับ มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้ตลอดยกเว้นเรื่องเรื่องเงินใช่ไหมอาจารย์
อืมเรื่องตังค์เนี่ยไม่ต้องโทรมา
<laughs>
<laughs> เรื่องตังค์ไม่ต้องโทร
ก็ประมาณนี้นะ ลูกค้าทางใต้ก็คงจะเห็นแล้วภาคตะวันออกก็คงจะเห็นแล้วว่าเรายังเป็นเนื้อสารแบบเดิม
<laughs> อ่า ใช่
ดังเดิม
อ่าถ้าอย่างนี้คืออยากให้
นะครับ
ลูกค้าเรานะที่ใช้อยู่อะอย่างตัว เสบียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับดูเท่เนี่ย
ครับ
ถ้าไม่สังเกตมันจะคล้ายๆกันแต่
อืม
ตัวดูเท่ตัวขยายลูกของเราเนี่ย คือสีของเนื้อสารมันจะเข้มกว่า
อืม
มันจะเข้มกว่า มันมันจะเข้มกว่าคือมองด้วยสายตาคือมันจะแตกต่างอย่างชัดเจน
มันจะ ครับ
อ่า
ก็คือมันจะเพิ่มตัว active เข้ามา
ใช่เพราะมันเป็น
เยอะกว่าเดิม เพราะว่า
อ่าเยอะกว่าเดิม
ช่วงที่เป็นลูกมันต้องใช้พลังงานเยอะ
ต้องใช้พลังงานมาก
พลังงานสูงนะเราเลยเพิ่มตัว
อ่า
active เข้ามานะครับ ในตัวดูที่เนาะ
ใช่เพื่อให้เพื่อให้มันทำงานเร็วขึ้นอ่าไม่งั้นนะเดี๋ยวเพราะว่าช่วงเวลาขยายมันมันใช้เวลาไม่กี่เดือนแป๊บเดียว
อืม อืมใช่ใช่แล้วก็ไม่ว่าไม่ใช่ว่าจะฉีดดูที่เราอย่างเดียวแล้วให้ลูกมันโตนะ น้ำก็ถึงต้องถึงด้วยใช่ไหมอาจารย์ปุ๋ยก็ต้องถึงด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ แล้วก็มาถามถามกันมา
น้ำต้องถึงปุ๋ยต้องถึง
เอ่ออะไรนะลูกเบี้ยวเกิดมาจากโน่นจากนี่ผมจะบอกให้เลยลูกเบี้ยวเกิดมาจากการผสมพันธุ์ไม่ดีหรือการหลุดร่วงเนี่ยนั่นนะคือการผสมพันธุ์ไม่ดี
อืม คือการผสมพันธุ์ไม่ดีตั้งแต่ช่วงมาตั้งแต่ช่วงดอกบานช่วงหางแย้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่คือเราดูเกสรตัวเมียมันจะมีมันจะมีห้าแฉกถูกไหม
ครับ
อ่าอย่างถ้าเราให้น้ำมากเวลาเกสรตัวเมียมันมันงอมันงอมันมันเฉียงเนี่ยเวลา
มันจะเป็นเหมือนตะขอเบ็ดนะใช่ไหมอาจารย์
อ่าใช่แล้วเวลายิ่งเราไม่ได้ปัด ปัดดอก นะ
ครับ
เกสรมันทิ้งลงไปปุ๊บมันก็จะโดนแค่หนึ่งสอง
อ
สามืแต่อีกสอง
ม
ข้างล่างไม่โดนมันก็เกิดการบิดเบี้ยว
ไม่โดน มันก็เลยทำให้มันมันได้สามภูอะไรเกิดการบิดเบี้ยวประมาณนั้นใช่ไหม
อ่าใช่แหละใช่
อันนี้เป็นข้อมูลแบบว่าเชิงลึกนะต้องสังเกตจริงๆนะในสวนถึงจะเห็นนะว่ามันเป็นห้าแฉกจริงๆอย่างอย่างที่อาจารย์ว่าเลย
อ่า คือลูกมันสมบูรณ์อ่ะบอกให้เลยว่าถ้าเกสรมันติดสมบูรณ์ไม่ต้องไปบำรุงอะไรมันหรอก
ครับ
ก็รดน้ำปกติก็พ่นยาป้องกันพวกเพลี้ยพวกอันนี้หนอนปกตินี่แหละ
อืม ครับ
ถ้าเกสรมันติดสมบูรณ์อ่ะยังไงมันก็ ขึ้นไข่นกกระทาไข่ไก่คือมันมันลั่นไปสวยของมันอยู่แล้ว
ครับเดี๋ยวเพิ่มเติมถามอาจารย์หน่อยช่วงเป็นดอกแบบนี้หรือว่าช่วงดอกบานช่วงหางแย้แบบนี้เนี่ย ยาแมลงช่วงนี้เราควรที่จะใช้ยาป้องกันแมลง
พวกเพลี้ยไฟ
ตัวไหนเพี้ยไฟใช่ไหม
พวกเพลี้ยไฟเออพวกเพลี้ยไฟหลักๆก็จะเป็นกลุ่มคาบาเออเป็นพวก
เป็นหลักเลย
โอเม็ดก็ได้
โอเม็ดก็ได้
เออแต่ถ้าใครทนกินได้นะ
ก็ได้โอเมโทเอตนะ
ก็ได้ <laughs> โอ้ยมันมีหลายตัวก็ไปเลือกใช้เอา
หมายถึงโอเมโทเอตนะครับ
อ่า
เพราะว่ากลิ่นของเขาค่อนข้างจะรุนแรง
ไปเลือกเอา อ่าหรือจะเป็นพวกกลุ่มโปโวโดก็ได้
อืม
เลือกเอาโอ้ยเยอะแยะมากมายในท้องตลาด
ราคาเนี้ยมาช่วงช่วงลูกเนี่ย แมลงก็จะระวังไปอีกตัวใช่ไหมจะเป็นพวกหนอนใช่ไหมครับเป็นพวกเพลี้ยแป้งใช่ไหม
อ่าใช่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 
ที่จะมาในช่วงนั้นนะครับ
อ่าก็มีแค่สองตัว
ใช่
อ่า
หลักๆก็จะมีสองตัว ถ้าฉีดโดนก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
ใช่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ช่วงช่วงเป็นลูกช่วงฉีดโดนก็
อ่า
ถ้าลูกน้องฉีดโดนนะไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ
อืมเวลาฉีดลูกก็ยิ่ง ก็ละเอียดหน่อยแหละอืมก็ละเอียดหน่อย
เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ละเอียดนะฉีดลูกนะบางคนบางคน
อ่า
บางคนฉีดอาจจะไม่ละเอียดนะอาจารย์อีกอย่างหนึ่งว่า เอาเฉพาะสวนจานนะว่าหมายความว่า เริ่มให้ปุ๋ยเคมีเนี่ยตอนลูกเท่าไหร่ตอนลูกประมาณไหน
ลูกก็ ประมาณสักครึ่งกิโลแหละเนี่ยลูกประมาณนี้แหละเนี่ยลูกประมาณอ่ะ
ประมาณ ประมาณครึ่งกิโล
คือระยะเนี่ยป๋องนมแหละเลยป๋องนมมาหน่อย
เริ่มให้ปุ๋ยแล้วสอบถามอีกอย่างหนึ่งอาจารย์ให้ปุ๋ยสูตรไหนในสวนนี้นะเฉพาะสวนของอาจารย์นะให้สูตรไหนแต่ว่า
อ่าเริ่มให้ปุ๋ย ก็ให้สูตร
ให้ไม่เหมือนกันสักปีไหม
ไม่อะมันแล้วแต่
ครับ
อ่าดูใบแล้วด้วยถ้าใบเราไม่ค่อยดีก็ ก็จะเป็นพวกเสมอแหละมันได้มันได้ทั้งสามอย่าง
อ
อืมื
มเป็นพวกเสมอจะได้ทั้งสามอย่าง
อ่าใช่
นะครับ
ก็ไม่ไม่กดตัวใดตัวหนึ่ง
ก็ อ
อืมืเราเราจะไม่กด
ม
ถ้าใบเราดีก็ กลางท้ายสูงไปเลยก็ได้แต่ตัวหน้าห้ามต่ำกว่าสิบ
อ
ห้ามืต่ำกว่าสิบอ่ะ
ม กลางท้ายสูงประเหมือนสูตรนั้นหรือเปล่าอาจารย์สิบห้าห้ายี่สิบหรือเปล่าประมาณนั้นไหมหรือว่ายังไง
<laughs> อ่ามันก็ได้นะก็ได้แหละ
ก็ได้ใช่ไหมครับ
ก็ได้เหมือนกันอ่า
พวกสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดก็ได้เช่นกันได้เหมือนกัน
ก็ได้ อืม คือจริงๆแล้วที่สวนน่ะหลักๆแล้วจะใช้อยู่แค่สูตรเสมอ
อ
แล้วก็ไปตบืท้ายสูงก็คือช่วงเก้าสิบวัน
ม ครับ
ช่วงเก้าสิบวันก็จะใช้สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดยาว
อืมยาวเลย
อืมยาวยันตัด
ครับ
อืม
ช่วงเก้าสิบวันเป็นต้นไปเนาะ
ใช่
วันนี้ก็
น่าจะ
พี่ๆ คงจะได้ความรู้กันเยอะแล้วใช่ไหมอาจารย์
อ่าก็มีมั่งแล้วก็เรา ลูกค้าเราจะได้รู้ว่าตัวเนี้ย
ครับ
พวกแคลเซียมแมกนีเซียมพวกซิลิคอนซิลิก้าพวกเนี้ยคือในเนี้ยเราจัดความสมดุลมาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นฉีดได้อย่างสบายใจจะไม่มีผลกระทบมีแต่ประโยชน์หนึ่ง
ใช่
หนึ่งอย่างแต่ทำงานได้หลายอย่าง
ใช่
อ่าทำงานได้อย่างบอกเลยว่าคุ้ม
ขวดเดียวทำงานได้หลากหลายนะครับทั้งปรับสภาพดินเนาะ
อ่าคุ้ม อ่า
ทั้งพวกแผงเน่าตามต้นไฟท็อปเนาะ
อ่าได้
ทั้งเสริมอาหารเข้าไปด้วยเนาะให้อาหารเข้าไปด้วยไม่ว่าจะเป็นแม็กซิลิคอนนะครับแคลเซียมนะครับ
ใช่ อ่า อืม
ประมาณนั้นเลยนะเจ้าตัวเอ็กตร้าเคลียร์ตัวเดียว
อ่า
จบแน่นอนครับตัวนี้
ตัวนี้จบจบ
นะครับ
ตอบโจทย์เลยตัวนี้ทีเดียว
ใช่
ไม่ต้องบวกไม่ต้องหาอะไรมาบวกแล้ว
ไม่ต้องหาอะไรมาบวกก็ได้นะ
จบ <laughs> โอเควันนี้ก็
ครับ
ก็จริงๆหลักๆก็คืออยากให้ พี่น้องชาวสวนหรือคนที่ยังไม่ยังไม่เคยใช้แล้วก็ที่ใช้อยู่แล้วว่าเนื้อสารนะของเรายังคงเดิมไม่เปลี่ยนไปนะอันนี้คือสูตรมาตรฐานของบริษัท
ครับ
อ่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น นะโอเควันนี้ก็
โอเค
คร่าวๆแค่นี้เนาะ
ยังไงก็คร่าวๆแค่นี้
เออ
ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ